ทุกคนคือเรางงมากคือ
กดเถอะ ไม่เป็นไร
เราดู YouTube ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู แป๊บนึง เห็นไหมเราดู YouTube ได้กดไลค์ได้ กดวิกิพีเดียก็ได้เนี่ยเนี่ยเห็นไหม แต่ เรา ไม่สามารถดู TikTok ได้เนี่ยไม่เชื่อเดี๋ยวเราทำให้ดู ทำไมจะดู TikTok อ่ะดูไม่ได้อ่ะ อ่ะยังยังยังไม่เข้าอีก เห็นไหม เนี่ย มันบั๊กอะไรอ่ะ ฮะ มันเป็นอะไร
ก็ลงตู มาฆ่าก่อน
งง ดู YouTube ได้แต่เล่น TikTok ไม่ได้มันบั๊กอะไรนี่ ไหนลองปิด เน็ตแป๊บหนึ่ง ลองเปิดใหม่ดิมันจะได้ปะ
บ่ได้
เงียบ แล้วเปิดใหม่ รอแป๊บรอแป๊บ กระตุกกระตุกกระตุก อ่าแล้วก็ลองหน่อยดู แล้วก็ไปที่ TikTok อ่า
ไม่ใช่ TikTok
TikTok
ไม่ใช่ TikTok
TikTok
TikTok เออ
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 อ่ะ วัด
อะไร
ไม่ได้อะ แต่ทำไมกู ดู YouTube แล้วก็ลงคลิปได้ฟะ What the fuck?